สวย
ตีกูไม่ตายตายเองนะเอา
ไม่มียาแก้พิษป่ะ
นี่ไงไอ้สัตว์ตีกูไม่ตายตายเองนะ
มาแล้ว
เฮ้ยพินมา
มาดิ
โซน่า
มาดิ
เดี๋ยวไปใบให้
มาดิ
โอ้ยโดนสะท้อนอะไรวะ
มาดิ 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 ไอ้
โดนลุม3ตัว
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันลุม
ไม่ลงวะ
โซน่า อุ้ยดงกระทำไอสัตว์ดงกระทำ
หนีไปดิ เตะสลับไปดิเตะสลับไปดิ เตะสลับไปดิ
โอ้โหเฮียโดนอีลิท
เอาอีพีได้หน่อย
โอ้โหความดีผม
เชี่ยปาดีดออก
ช่วยด้วยน้องก๊อฟช่วยด้วย
โดนใบโดนใบ
อยู่ตรงไหนกันวะโอ้อีดอกกูมาอยู่ตรงนี้
ร่วง
แลกความดี
เร็ว
เดี๋ยว
ไม่โดน โอ้โหขนาดแต่เวล2ยังร่วง ใส่บอก10นี่สัตว์
อยู่ไหนวะ
หนุ่มมังแซนไปละ เอาสหายกันแป๊บ
ดีกูไม่ลงหรอกถุงแกงให้กูหลุดนะ
เชี่ยทำไมไม่สหายไม่ขึ้น
เฮ้ยเป็นอะไรกูสิ
ไม่สหายไม่ขึ้นนะโอ้โหกว่าจะขึ้นแม่งโคตรนาน
ขึงกูเลยขึงกูก็ตีกูไม่ตายหรอก
วิ่งวิ่งให้มันใช้ยากเลยผม เฮ้ยแมวหมวยน้องน้องแมวหมวยเอาไปไปไปเออนี่แหละไอ้สัตว์
โอ้ยโนโน
จิ้มดิไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ10,000
เหี้ยไอ้ใบกูจังวะ
ไป
อุ้ยไป
ใครมียาแก้พิษไหม
กูตายอีกระบอกสูแหลกเว้ย
แหลกจริง
มีแต่แสงกระทำเลย
โดนสะท้อนพินรัวๆเลย กล่องผมแม่งไม่นี่ให้ว่ะ
พอพินพอเราตายแล้วมันต้องกดใหม่เมล
ตายต้องว้าใหม่อ่ะ
ไม่ใช่ต้องกดกล่อง
กดกองใหม่กดกองใหม่ ไอ้เนี่ยไอ้นี่ไล่ไอ้นี่ไล่ไอ้สัตว์มึงแก๊สกูเหรอ
ผมเล่นกับมันเองไอ้เหี้ยนะ
มึงแก๊สกูเหรอไอ้
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ต้นยิงมันมาเอ้ย
เหี้ยแมวหมวยยิงฟรีเห็นปะ
เห็นครับ
ใบละใบละเออ กูวิ่งกูใบกูวิ่งใบกูวิ่งกูสู้ไม่ได้ใบกูวิ่ง เล่ามันออกมา เล่ามันออกมา
แมวหมวยเกิด
โคตรเกลียดไอ้สัส กูวิ่งอ้อมให้มันไล่เล่นเดี๋ยว
เออ ไม่ต่อยแล้วเว้ย นี่ ต่อยดิ
เป็นไงล่ะวิ่งไล่เล่นไอ้สัสเป็นไงล่ะ วิ่งไล่แล้วก็เฮ้ย
มาดิชา น้องไม่ได้วะ
เซโรน่าเห็นเซโรน่าปะ
มองไม่เห็นเลยอะเมลตอนเนี้ยอยู่ตรงไหนโอ้เห็นแล้ว
แล้วมันมาแล้วไอ้ฮอบบิทไอ้ฮอบอะไรนะฮิปฮอปอะไรนี่ไม่ใช่คอมบิท
ตายแล้วเมล
มาหน่อยมันไล่ผม เฮ้ยน้องอย่าไล่พี่
ฟินิชบอกแล้วครับฟินิช เฮีย
บิดไม่ได้เอ้ย
หลบฟินิชกูได้ไงวะ
ไอ้ตีตัวไก่มึงปล่อยกูเอามันนี่พี่ก็บล็อกไอ้นินจานี่ให้หน่อยมันไล่ผมเลย
แม่งเลยไม่
เอาไอ้นี่เป็นไง ไอ้นี่เป็นไงล่ะเอ้ย
นี่แมวหมูอยู่นี่มาจัดการมัน
เมลจัดการมันหน่อยเมลไอ้มังนินจาไอ้เนี่ย
คอยลอยสัตว์เนี่ย มันล็อกเป็นคนเดียวเหรอ
นิ่มคือใครวะ
ฮะ
นิ่มคือใคร
ไม่รู้
มันเรียกผมว่านิ่ม
เหรอ <laughs> ทำไมวะ เฮียโดนไล่
โอ้ยแม่งโดนหมื่น
ไอ้นินจาเนี่ยไอ้สัตว์ไม่เอาแต่กูควาย
เฮ้ยยิงแมวหมวยหน่อยมันไปผมไปแล้ว ไม่มีอันนี้
โอ้คุณไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายว่ะ
ใบกู
กด skill อันนี้ออกไม่ได้อะ
เป็นชายันต้นนี่วะ อีเหี้ยใบ อ๋อ
ชอบดิ้นเหรอ
ปานมันรวมผม4 ตัว
ไหนก็อยู่ไหน ก็วิ่งมาหาเพื่อนนะ
ได้จานได้ไปนะ
ไอ้นี่แม่งก็ตี
ตั้งหลักกัน
เฮ้ยแม่งมันใบ้กูอีกแล้ว
อ้าวของผมค้างเลยเป็นไรวะ ของผมค้างอ่ะ อ๋อไอสัตว์
โดนล็อกก็เปล่า
บัฟยา
แม่งมันใบอีกแล้ว ใครมีแก้พิษกดแก้พิษให้ผมหน่อยดิ
โอ้โดนใบอีกแล้ว
โดนใบอีกแล้ว
โดนขึงด้วยแต่ขึงไปกูก็ไม่ตายหรอก
เอ้า โดนปานอีลิทออกตาย
อ๋อผมรู้ละทำไมผม
อ๋อ มันจะวิ่งมาตีกูอย่างเดียวเลย
ไอ้จานต้นเดี๋ยวผม
มึงวิ่งมาตีกูอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมันลุมกูหมดเลย
อาจารย์ต้นผมกำลังไปช่วย
ต้องยิงแมวหวย
กูโดนลุม
กูตีอีลิทอย่างเดียวกูเตะกันไม่ตายกูเตะไม่โดน ระดับตูกาก เตะใครไม่ตาย
ดูดิแม่งลุมตีกูกี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
ไอ้ยาเอามันเด้อใบเสร็จละ
มันต้องอยู่เป็นกลุ่มเว้ยออกก้อนกันเข้าไป
แก้อันนี้ให้ผมเลยดิ
โอ้ยแกผมหมดเกลี้ยงเลย
ไอ้นินจา
โอ้แม่งกูกดอันนี้ไม่ทันว่ะ
เอาโดนใบเอามันไป
เออไอ้คือกวนตีนดีวะ
อีลิทตีตายแล้วเนี่ย
ปล่อยกูไปเถอะ
ไปแล้วไป
เฮ้ยจานต้นบัฟธนูให้ผมหน่อยดิ
แป๊บนึงผมตายแล้ว
โอ้มันไม่มีบัฟอ่ะ อยากได้บัฟให้มันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบัฟให้แป๊บนึง
ตายเลย
เอาอาจารย์ผมโดนนะนี่ว่ะ
โอ้ผมตีเมืองแซน19,000ไม่ตายอ่ะสุดจัด
ไอสัตว์เป็นไงล่ะกูตีทีละตัวก็ได้ไอสัตว์ มาดิ
โอ้นี่อาจารย์ก๊อฟช่วยเพื่อนหน่อยอาจารย์ก๊อฟปล่อยมัน แม่งไม่ตาย
หายไปดิมึงอ่ะ
เออแล้วทำไมกูเมาส์กูใช้ไม่ได้เนี่ย
ที่หาปานิดิตออกนี่หว่าแตกเลยกู เดี๋ยวเอายาป่าก่อน
ไม่ตีนะไม่ตีนะ
เด้งคางแป๊บ
ร่วงเลย
เฮ้ยยังไม่ได้บัฟนี่หว่า
แมวหมวยมา
เอาแมวหมวยฟิวไปที่แมวหมวย
แมวหมวยมาแมวหมวยมา
เก๊กหมดเก๊กหมด
เฮียปั๊มยาไม่ได้
เก๊กหมดเก๊กหมดไปเก๊กให้หน่อย
แบบนึง
ใครเก๊กให้ได้บ้างครับเนี่ยใครเก๊กให้ได้บ้าง
มีแต่อยู่ข้างนอกไอ้เชี่ยอันดับโคตรเยอะ <laughs> ข้างนอก
นอกแล้วผมนอกแล้ว
นี่ไง
จานต้นขอบัฟหน่อยเด้อ
ไอ้แม่ไม่กล้าเข้าไปเลยอีแม่
นี่ไง
วาร์ปไม่ได้ไงในดัน
เมื่อกี้พี่
นี่
ไม่ได้
เอ้ย
เก๊กไม่ได้
เออว่าตีกันในดันก็มันดีนะมันต้องเสียเวลาว้านิดนึง
เก๊กให้ผมหน่อยเก๊กให้ผมหน่อยหมอเราอยู่ไหนนี่ เก๊กให้ผมหน่อย
หมออยู่ในบ้าน
พี่ก๊อฟเก๊กให้ผมหน่อย
ไอ้เหี้ยมาถึงตายเลยปานมึงจะออกเร็วไปไหนวะไอ้เหี้ย
กูไปเอาบัฟดีกว่า
ปานอีลิทแม่งแรงชิบหาย
เก๊กหมดว่ะอีดอก เราเก๊ก
ใครว่างหวนอีลิทให้หน่อย
นี่ไงไล่ทับอยู่
มาเกิดก่อนมาเอาเก๊กก่อน
เออมาหน้า
ไม่ตายเดี๋ยวขอตายมันลุมผม10 ตัวดูดิ
เอ็กไม่มีเอ็กไม่มีเด็กใครไม่ตาย
มาเดี๋ยว
ไปไหนนี่
หน้าไอเนี่ยหน้าไอเนี่ย
ให้ออกไปก่อนนะ
เอามาก่อนตายกลับมาก่อน
มา
เดินออกมาก่อนก็ได้
เอาไอสัตว์
ไปเอาตัวมาเก๊กที่นี่เลยมาเก๊กข้างหน้า
ทันเด้ง
แล้วได้เก๊กได้บัฟยัง
ไป
ยังขอเก๊กหน่อยขอเก๊กหน่อย
เดี๋ยวผมไปโดนลุมให้
หน้าวาบ
ไอ้เหี้ยเด้งโอ้โห
อยู่หน้าวาร์ปแล้วเนี่ยขอเก๊กใหม่อีกรอบ
เด้งว่ะ